ยอดโปรดิวเซอร์คนหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆหลายๆคนที่มีความฝันอยากจะเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆค่ะ เพราะว่าอย่างที่พี่ตนบอกการทำงานเนี่ย
ครับ
คือพี่ตนจะฟังศิลปินด้วยค่ะ เป็นหลักเลยแล้วจะต้องรู้จักศิลปินด้วย
ครับ
เวลาแต่งเนื้อหาแต่งเพลงต่างๆเนี่ยจะเอาตัวตนของศิลปินคนนั้นๆ เข้าไปใส่อย่างเต็มที่จะไม่มีการเหมือนแบบว่าเอาเรื่องเอาเรื่องที่มันไกลตัวเกินไปหมดเลย
อืม
คือทุกอย่างมันก็จะเริ่มต้นมาจากตัวศิลปินและโปรดิวเซอร์เป็นหลัก ฉะนั้น
ครับ
เพลงของพี่ตนที่เพื่อน produce ก็จะมีความเป็นตัวตนศิลปินสูงมากๆ
อื
ทุกๆเพลงค่ะทุกๆอัลบั้มด้วยค่ะ
ม แสดงว่ามาจากชีวิตจริงของพี่ลูของพี่ลูกว่านเองนะครับ
ไม่ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ชีวิตจริงทั้งหมดแต่ว่า
อ๋อเหรอเหรออ๋อ
คำพูด wording อะไรอย่างเงี้ยเขาจะจำได้ว่าเราพูดอะไร
อ๋อ
แล้วเขาก็จะเอาอันเนี้ยสามารถไปขยายเป็นเพลงได้นะคะ พี่ตนเก่งจริง แหมจะเล่นฉัน
ครับ เปล่าเปล่าเปล่านะครับก็เดี๋ยวถ้าหากว่าใครนะครับที่อ่าเขาเรียกว่าได้ดูอ่าตัว วี ที อาร์ ของพี่โตนแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับฝึกฝนตัวเองนะครับถ้าหากว่ามีความฝันอยากจะเป็นโปรดิวเซอร์นะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
เผื่อว่าวันหนึ่งนะครับอาจจะได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนะครับกับทั้งพี่โตนนะครับหรือว่าจะเป็นพี่ลูกว่านะครับหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสได้เจอกันนะครับในแกรมมี่ของเรานะครับ
ค่ะยังไงก็ตั้งใจฝึกฝนนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นโปรดิวเซอร์นะคะ
อืม ถูกต้อง
เอาละค่ะ มาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เรามีแบบว่า เอส เอ็ม เอส มาด้วยใช่ไหม
คือจริงๆต้องบอกว่าผมอาจจะถ้าหากว่าผมอยู่นอกตึกตอนนี้ผมโดนต่อยไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ข้อหาที่ผมไม่ยอมเปิดให้เขาฟังเพลง
อย่างนั้นเลย อ๋อ
นะครับ
อันนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ฟังค่ะ
นะครับ
แต่ว่ามันมีอีกอันนึงก่อนอันนึงเขาบอกว่า เอ็ม วีโหวตของเรา
อ๋อ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาผมไม่เคยมีช่วงนี้มาก่อนนะครับคือเขาเรียกว่าเป็นการเกาะกระแสผลโหวตของ
อืม เกาะกระแส
เอ็ม วี โหวตของเรานะครับ
ใช่เห็นบอกว่าตอนนี้จะขึ้นมาให้เห็นใช่ไหมคะว่าผลของ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เอ็ม วี โหวตของเราไปถึงไหนแล้ว อ่า
อ่า
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เอ็มวี
ใครนำอ่ะ
สองนำอยู่ใช่ไหมคะ
เพลงอะไรอ่ะ
เห็นไกลๆใช่
เพลงของไอซ์ ศรัณยูใช่ป่ะ
ปากว่างจากไอซ์รันยูนะคะ
ปากว่างก็ต้องหาอะไรกินนะฮะ
ไม่ใช่ละค่ะ
<laughs> มาแล้ว
ปากว่างก็เลยต้องมาร้องเพลงอ่ะใครที่อยากบอกว่าจะเชียร์เพลงอื่นนะคะต้องต้องรีบส่งมาเลยนะคะกด
ครับ ครับ ถูกต้อง
เอ็ม วี หนึ่ง สอง หรือ สาม
ใช่
รีบส่งมาที่ สี่สองสี่สองหกหกหก ได้เลยค่ะ
ครับผมนะครับส่วนคนที่ชอบเพลงของไอซ์นะครับก็อย่าลืมส่งมาเพิ่มนะครับเพราะว่าเดี๋ยว่
ใช
ถ้าเกิดว่าถูกแซงทางโค้งตอนท้ายๆนะครับเราจะ
อดกัน
ไม่รับผิดชอบนะครับผม
ถูกต้องค่ะ แล้วมีอีกหนึ่ง
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะ ที่ส่งมาบอกว่า
จริงๆเขาส่งมาแล้วแต่กี้นี้แล้วผมก็บอกว่าเขาไม่มีเหตุผลนะครับเราก็เลยไม่เปิดให้เขา
อ๋อ นี่นี่เมื่อกี้เขาบอกว่าอยากฟังเพลงเธอคิดยังไงกันของโน้ต่
ของน้องโน้ต ใช
นะคะ แล้วเราก็บอกไปว่า
เราแบบคือเขาบอกว่าเขาไม่มีเหตุผลให้เราไงเราก็เลยเราก็เลยบอกว่าขอเหตุผลนะเออแต่ว่า
อืม ไม่เปิดให้ อืม
อาจจะแบบโกรธแค้นเราไงคือถ้าผมอยู่ข้างนอกผมโดนต่อยไปแล้ว
โอ้ไม่หรอกไม่หรอก
วันนี้เขาก็เลยส่งเข้ามาใหม่นะครับน้องคนนี้นะฮะก็ผมไม่รู้มี
ค่ะ
อ่าอยากฟังเพลงของน้องนทเพลงที่ชื่อว่า
อืม เธอคิดยังไงกัน
เธอคิดยังไงกันนะครับ
แล้วก็ขอแบบว่าไม่มีเหตุผลจะทำไมหรอ <laughs> ใช่ไหม ส่งมาบอกว่า
โหดมาก ก็คือเอาง่ายๆว่าอยากฟังนั่นแหละนะครับขอฟังไม่มีเหตุผลนะครับจริงๆ
ไม่ เรารักเรารักคนดูของเราค่ะ ฉะนั้น
ครับ
เราก็ต้องเปิดให้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
นะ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 เอาเลยแล้วกันนะคะ
นะฮะอ่ะไปดูกันเลยนะครับกับเพลงนี้ครับเธอคิดยังไงกันครับของน้องนทครับผม
ค่ะละ ใช่ค่ะ แล้วเบรกหน้านะคะ กลับมาโทรศัพท์